Ice Trident สามง่ามน้ำแข็ง มาหน้าร้อนงี้มันต้องกินน้ำแข็งกัน นินจาเลยอะ โอ้ยโอ้ยโจนมุมแล้วโจนมุมแล้ว แหมเกรียนเหลือเกิน ฝั่งผมก็เกรียนเอาแดะอุ้ย จ้า มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหงายท้อง เกรียนนักมึง ดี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  มีคนช่วยปลาแล้ว นี่ แน่ โอ้ยช้า ฮึบ อันน่ะเราหลบอย่างผิวโอ้ยนิดเดียวเองจะโดนแล้วแหม พี่นินจานี่เก็บหมดเลย <laughs> พี่อ้วนนินจา <laughs> ไงอย่ามาใกล้ จิ้มนะจิ้ม <laughs> โดนไปดิ อุ้ย มาแรงว่ะ ศึกดวลนินจา อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบ ไปไหนแล้ว นี่โอ้ย จิ้ม <laughs> อะไร อะไรอะไร โอ้ย เฮ้ย โหแห่มาเต็มเลย นี่นะนี่นะนี่นะ นี่ ใครออกฝั่งนั้นออก มึงนี่ เฮ้ยคุณนายนี่หว่า ปักให้ <laughs> ปลาเยอะจังเลยไอ้นี่ นี่ เฮ้ยหลบก่อน <laughs> เอาโอ้ยโอ้ยหู ว้าว แน่รู้อีก ตุ๋ยนินจาดีกว่า เดี๋ยวเฮ้ยหลบ <laughs> ปักให้นี่มึงเอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้ย เย้ย จิ้มนะ ตั้งหลักดีด้วยมีการขึ้นบน โอ้ย รอปลาเลย นั่นไง เอาปลาให้เรียบร้อยก่อนแล้ว <laughs> เอามึงนี่แหละหมันไส้ หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอเอาหมดยังหมดแล้วเอาหมดแล้วมึงโดนนี่ โดดโยงๆเลยมึง <laughs> หมดมุกแล้ว นั่น <laughs> สมน้ำหน้า จิ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบกัน อันตราย <laughs> โอ้ย อยู่ห่างๆกัน เอาละมึง เอ้ยโอ้ย พลาดเป้าโห อะไรวะเนี่ยโอ้ย เออ แหวบ หลบนะ เอ้ย เฮ้ย อู้ แหม่สามงามหน้าปลายได้เว้ย <laughs> นี่นะมึงเยอะ จิ้มโอ้ยอ้าว ยังวะ เอาใหญ่ <laughs> นี่นะมึงเพื่อนมึงไปแล้วตามึงตามึง <laughs> อย่างนั้นเลย โอ้ยสามตัวรวด <laughs> สุดจัด หลบกัน เข้าข้างๆดีกว่าอุ้ย หมดยัง นี่ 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 <laughs> triple kill <laughs> หลบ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  <laughs> เย้ยอุ้ย อีกนิดเดียวที่หนึ่งแล้ว <laughs> เอาที่หนึ่ง มามึงมา จิ้มจิ้มโอ้ย นิดเดียวเอง เสียดายนะเนี่ย ตายเหรอ <laughs> เกรียน เอาให้หนัก อ๋ออยู่รูไหน <laughs> รูนี่เหรอ รูนี่เหรอ รูไหนอ่ะ รูแย่เหรอ <laughs> ไอ้นี่ ปักตะไคร้แล้วกัน <laughs> นี่ เอา โดนยากเว้ย แม่สาวเอวบาง นี่ มามึงมาเฮ้ยหลบกูในดีกว่าอันตราย นี่โอ้โหหัวลั่นเลยมึง นี่หลับปุ๋ย ที่หนึ่งว้าว เนี่ยมีดหนุมานมันศักดิ์สิทธิ์ อุ้ย เอา <laughs> ก็ยังโดน เอาอุ้ยหัวลั่นดิอ้าว ออกคูในออกเหรอ อ้าวที่เหลือก็เละดิ ขนาดคูในอยู่ยังเอาไม่อยู่ แต่คูในทีมผมยังอยู่ นี่ ตัวนั้น ลงมาแล้ว ลงไหมไม่ลงแล้ว โดนหนักแล้วน่วม <laughs> โอ้ยหลับ เดอะแบกของทีมออกนะ เจ๊งเลย <laughs> ที่กูในออกที่ เพื่อนเละเทะ ใครออก น่าจะฝั่งผมหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง สงสัยเห็นสกอร์ทีมสีน้ำเงิน เข้าแล้วออกเลย <laughs> อย่างกับเซเว่น เหมือนประมาณว่า กำลังเดินเข้าเซเว่นอะ แล้วคิดอะไรไม่ออกจะซื้ออะไรดีว่าเอา ล้วงกระเป๋าตังค์ล้วงกระเป๋ากางเกง ลืมเอาตังค์มา <laughs> เดินออก <laughs> ประมาณนั้น <laughs> โยงกันได้ไงวะ ตกที่หนึ่งยังเอายังไม่ตก เอาที่หนึ่งนะ เดินเล่นก็ได้มั้งเนี่ย ไงก็หนึ่งแล้วนะ ปล่อยเพื่อนเข้าไป ช่วงแบ่งเพื่อน <laughs> ยับดิ ยังสู้วะสู้ก็โดนอยู่ดีอะ <laughs> เหลวตุ่มเปะ
Red team win.